นครปฐมเขาบอกว่าไปปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณงานนี้คนมาเพียบเลยครับ
ยังค่ะ
เอาพากันมาที่นี่บรรยากาศดีกลางคืนด้วย <laughs> ไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือหนองอาเซียตำบลพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ
จ้า
วันนั้นนะถือว่าเป็นวันดีในการประกอบพิธีปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณและผ้ายันท้าวเวสสุวรรณด้วย
โอ
ช่วงนี้
้
ท้าวเวสสุวรรณมาแรงจริงๆเลยนะ
ค่ะ
อ้าวเขาบอกว่ามีชาวจีนเนี่ยที่ถือว่าวันนี้เป็นวันเสือเปิดปากคายทรัพย์
โอ
โอ้มาทำในพิธีในวันนี้บอกเลยเดี๋ยวจะได้รับทรัพย์กันทั่วหน้าก่อนเริ่มพิธีนะครับจะมีการบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะที่ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้า
้
เจ้าพ่อเสือซึ่งก็เชื่อว่าสามารถบันดาลโชคลาภได้เงินทองและป้องกันภัยนานาประการ
อืม
ได้ทั้งเงินได้ทั้งทอง
ค่ะ
ก็มีเรื่องของความเป็นสิริมงคลกลับไปอีกด้วย
กันภัยด้วย
จุดธูปจุดเทียนกันให้เรียบร้อยนะครับในพิธีกรรมในครั้งนี้ก็มีนายพรเทพแสงขำคนทรงเจ้าพ่อเสือพร้อมด้วยร่างทรงก็คนทรงนั่นแหละ
ค่ะ
ที่มีชื่อเสียงนะจากหลายสำนัก
อ๋อ
มารวมตัวกันที่นี่
อุ้ย
โดยที่นัดหมายกันอ๋อ
นัดมานะ
เอ้าเขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีหมดเลยนะจะบูชากันไปตามความเชื่อก็แล้วแต่มีทั้งแบบที่เป็นรูปองค์ขึ้นมาเป็นแบบเหรียญหรือ
ถ้าอยาก
เป็นแบบ
ผ้ายัน
ผ้ายันอย่างนี้
เออแบบนี้ก็พกมาได้
ถูกต้องครับคุณชิสาน้องใบตองเขาบอกว่าจะช่วยเหลือนะฮะในเรื่องของพยานอันตรายแต่ทั้งหมดทั้งมวลเงินที่ได้จากการเช่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปบูชาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมอบให้กับหน่วยกู้ภัยและกู้ชีพ
อืม
มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์จุดโพทอง
โอ้
เพื่อเอาไปช่วยเหลือประชาชน
อุ้ยดีมาก
ภายในการประกอบพิธีนะครับไปดูอ่างน้ำมนต์กันหน่อยนี่ติ๊ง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 
โอ้โห
ลอยหยดอย่างนี้
อืม
แล้วก็ดูไปเหอะว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นอะไรยังไงคนเขามีความเชื่อไปว่ากันไม่ได้จริงๆนะบางคนก็ก้มๆเงยๆก้มไปร้อง
เพราะว่าอะไรอ่ะ
โอ้ยเทียนมันร้อนเข้าตาเจ
โอ้
ก้ม
อย่าก้มต่ำ
อย่าก้มต่ำดูไกลๆ
จ้า
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเป็นเรื่องราวของความเชื่อใครจะถ่ายเอาไว้ยังไงผมก็ไม่ได้ว่าแต่ขออย่างเดียว
เออ
ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ด้วย
บอกกันบ้าง คุณเข้ากลุ่มไลน์เขาแล้วเหรอ คุณไวเหมือนกันเนาะ
ถ้าผมยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์ เชิญครับเชิญผมเข้าไปด้วยครับ
เชิญคุณ บอกชื่อกลุ่มหน่อย เชิญเราเข้าไปที
ถูกต้อง
โอ้ตายตายตายแต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูสาวอีกคนหนึ่งละกันพูดถึงพิธีหยดน้ำตาเทียนเธอกำลังทำพิธีหยด